คนต่างด้าวยังคงลักลอบเข้าเมืองผิดกฎหมายต่อเนื่องเลยนะฮะเดี๋ยวพาไปดูจุดแรกก่อนที่อำเภอแม่ระมาดจังหวัดตากครับโดยกำลังพลกองร้อยสกัดกั้นการลักลอบเข้าเมืองผิดกฎหมายที่2หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่14กองกำลังนเรศวรปฏิบัติการสกัดกั้นตรวจสอบการลักลอบหลบหนีเข้าเมืองผิดกฎหมายนะฮะก็ไปเจอที่บริเวณบ้านแสม หมู่ที่4ตำบล30,000อำเภอแม่ระมาดจังหวัดตากครับ ตรวจพบกลุ่มคนต้องสงสัยพร้อมด้วยกระเป๋าสัมภาระ นั่งท้ายรถยนต์กระบะครับผ่านมาบริเวณดังกล่าวเจ้าหน้าที่ก็เลยแสดงตัวขอตรวจค้นเบื้องต้นเนี่ยคนขับพอเจอเจ้าหน้าที่ขอตรวจครับ วิ่งหนีเลยนะฮะทิ้งรถกับคนที่อยู่ที่กระบะท้ายเนี่ยไม่สนเลย วิ่งหนีไป แต่คนกระบะท้ายนี่หนีไปกันไม่ทันเจ้าหน้าที่ก็เข้าไปตรวจสอบพบเป็นแรงงานชาวเมียนมา18คนชาย12หญิง6ไม่มีเอกสารแสดงการเดินทางเข้าประเทศครับเจ้าหน้าที่ควบคุมตัวส่งให้กับตำรวจสภ.แม่ระมาด เบื้องต้นก็คือตรวจคัดกรองโควิดกันก่อนแล้วก็ดำเนินการตามขั้นตอนกฎหมาย ยึดรถยนต์กระบะที่ใช้ในการเคลื่อนย้ายแรงงานต่างด้าวเพื่อไปติดตามจับกลุ่มคนขับเนี่ยมาดำเนินการตามกฎหมายต่อไปครับ